สวัสดีครับ ผมฟู่นะครับ จากช่อง futron Channel นะครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งาน power bank สองตัวนี้นะครับ นี่นะมันลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็น power bank สไตล์ที่ไม่ต้องใช้สายนะครับ เพราะว่าตัว power bank เองเนี่ยมีตัวชาร์จที่ตัวเองเลยนะครับ เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็แปะไว้กับโทรศัพท์มือถืออย่างนั้นเลยนะครับ เป็นแบบนี้ทั้งสองตัว โดย power bank ทั้งคู่นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นเป็นยี่ห้อของ Kuulaa นะครับ C U U อ่าไม่ใช่ K U U L A A Kuulaa นะครับ มีสองแบบคล้ายๆกัน ซึ่งกล่องกล่องตัวนี้มันเป็นแบบนี้นี่แบบนี้นะนี่นะครับ ที่มีความต่างก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จช้าได้ สิบสอง วัตต์นะครับนี่วิธีชาร์จเข้าไฟของตัวมันเข้าทางนี้ แล้วก็ออกข้างบนนี้ เสียบกับโทรศัพท์มือถือ ตัวของไฟแสดงสถานะนะมีแค่เป็นไฟเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับนี่จะเห็นไฟอยู่เออมีสี่จุดเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สี่ สี่ดวง ถ้าลดลงมาก็ไล่ลงมานะครับ กดดูได้ ตรงนี้มีปุ่มให้กดดู ใช้งานก็เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นชาร์จเนี่ยอยู่อย่างนี้ ก็ต้องระวังในการไปกระแทกมันหรือว่ามีการแบบบิดอะไรนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้พอร์ตโทรศัพท์เสียหายได้ ก็ต้องระวังใช้งานตรงนี้นะครับเราก็สามารถเล่นมือถือได้ต่อนะครับ คืออันนี้ผมซื้อมาก่อน ก็รู้สึกว่าเอออยากได้ power bank ที่มันไม่ต้องมีสายพกพานะครับ ก็ได้เป็นตัวนี้มาก่อน แต่ point ของตัวนี้ก็คือชาร์จที่ไม่เร็วนัก ก็คือมันได้แค่ สิบสอง วัตต์นะครับ มันระบุเลยว่า ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ประมาณ สิบสอง วัตต์ ก็ทำให้มันก็มีความช้าๆนิดนึง ก็เลยเป็นที่มาของการซื้อตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าเปลี่ยนจากตัวจุดแสดงแบตเนี่ยเป็นจอแล้วนะครับ กดมีปุ่มกดเหมือนกัน ก็จะดูแบตได้นะครับ นี่จะมีตัวเลขแบตเห็นไหมครับ จะมีตัวเลขแสดงแบตเป็นตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ point ที่สำคัญคือมันชาร์จเร็ว ทั้งการชาร์จเข้าไป แล้วก็การชาร์จออกมา มันชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ คือไซส์มันเท่ากันเนี่ยแหละ อันนี้ สิบสอง ตัวเก่า อันนี้ ยี่สิบ วัตต์ นะครับ ราคาตรงตัวเนี้ยต่างกันประมาณร้อยหนึ่ง อันนี้ผมดูมาประมาณสักสามร้อย แต่ได้มาไม่ถึงนะครับ มันก็มีส่วนลดมีอะไรตามช่วงเวลาที่ลดราคา แต่นี้ผมได้มา อ่า อันนี้ประมาณ สี่ร้อย นะครับ เนี่ยประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าเวลาซื้อจริงถูกกว่านั้นนะครับ แบตตัวนี้ สี่พันห้าร้อย แบตตัวนี้ ห้าพัน แบตใหญ่กว่านะครับ และตัวของแพ็กเกจของตัวนี้นะครับ ของทั้งสองอันเนี่ยจริงๆก็เนี่ยมันก็จะมาพร้อมแบบคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จด้วย นี่ คือสายชาร์จแบบเออดูดีอะครับ แบบใหญ่ ไม่ใช่สายชาร์จแบบเล็กๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ยาวมาก นี่นะครับ นี่ มาสักห้าสิบเซน แต่แบบเส้นหนาใหญ่ดีเลยนะครับ เนี่ย มาด้วยกัน ตัวนี้ต่างกับตัวเมื่อกี้อีกนิดนึงก็คือ ตรง ตรงนี้นะที่เป็น Type C ที่เป็นรู Type C เนี่ย ถ้าเป็นตัวช้าๆเนี่ยมันได้แค่ in นะครับ แล้วก็เอาทางข้างบนถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยมันเป็น in out เลย คือโอเคแหละ มันก็เราก็ใช้การชาร์จจากการเสียบตรงนี้ถูกไหมฮะ นี่ แต่อย่างที่บอกมันมีโอกาสบ้างที่เราใช้งานแล้วแบบ อาจจะไปฝืนมันแล้วมันบิดความเสียหาย มันมีการดันหรืออะไรทำให้พอร์ตมันเสียหายได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่อยากชาร์จแบบนี้ เรายังสามารถเอาสายมาเสียบ เอาตรงนี้เป็นเอาออกไปได้นะครับ ตรงนี้เอาไปที่โทรศัพท์มือถือก็คือเป็นเอาต้องเป็นสาย Type C สองด้านนะครับ ก็คือเสียบเอาด้านนี้ไป in โทรศัพท์มือถือเป็น Type C เหมือนกันนะครับ นี่คือข้อที่แตกต่างคือมันเอาได้สองจุดนี่จุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับ อันนี้มีแบตอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จ อ่า ตรงนี้ดูแล้วจับเวลาดูนะว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ มาเมื่อกี้ขึ้นมา เจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวลองจับเวลาดู ก็อันนี้ ชาร์จไปแล้วหกเกือบหกนาทีกว่าๆนะครับ แบตเนี่ยจากร้อยนะครับ หายไปสิบหกเลย หายไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือ แปดสิบหก เอง อันนี้โทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ประมาณ หก นาทีอ่ะ ผมได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ก็มาสรุปการใช้งาน สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น power bank ที่เน้นเล็กพกพาง่ายนะครับ แบตอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ ทั้งคู่เนี่ย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ ห้าพัน นะครับ ก็อาจจะชาร์จได้สักประมาณรอบหนึ่งหรือรอบกว่าๆนะครับ พกง่ายไม่ต้องใช้สาย แล้วก็ แนะนำถ้าแนะนำเป็นแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้กลายเป็น เสียบไปแล้วก็ขึ้นช้านะครับ อันเนี้ยขึ้นไวทันใจ นะเพิ่มมาอีกสักร้อยหนึ่ง นะครับ โอเค วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่คลิกเข้ามารับชม สวัสดีครับ